วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการปั่นหยอดในฉบับของผมนะว่ามีกี่แบบกี่วิธีนะครับผมแล้วทำอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกัน วิธีที่1นะครับเป็นการปั่นเข้านะครับผมหน้าไม้จับ V shape ปกตินะ เวลาหงายมือเหมือนเราหยอดปกติเลยแต่เพียงแค่เราจะซ้อนลูกใต้ล่างจากขวาไปซ้าย นะครับจากขวาไปซ้าย วิธีที่2นะครับเป็นการปั่นออกนะครับผมปั่นออกปั่นจากซ้ายไปขวาปั่นจากซ้ายไปขวาหน้าไม้นะครับจับ V shape เหมือนกันเหมือนกับปั่นเข้าเลยแต่นี้เราจะดึงจากด้านซ้ายมือออกไปขวามือ นะ วิธีที่3นะครับผมจะเป็นการทิ่มหน้าไม้เข้าหาเน็ต ลูกนี้จะใช้ในระยะทางที่ไกลนะคือเราวิ่งจากหลังไปหน้าเราจะใช้หน้าไม้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน วิธีที่1คือการปั่นเข้านะครับ วิธีที่2ปั่นออกนะครับ วิธีที่3ทิ่มเข้านะครับ การปั่นหยอดทั้ง3แบบนะครับผมในฉบับเทคนิคส่วนตัวของผมนะวิธีการปั่นหยอดเนี่ยมันเป็นแค่เพียงการทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยรับได้ยากขึ้นและเราก็อาจจะ เป็นฝ่ายได้แต้มจากลูกนั้นด้วยนะครับทุกลูกนะครับผมเป็นการสาธิตวิธีการเท่านั้นนะทุกลูกเลยต้องใช้ความชำนาญในการทำอย่างสม่ำเสมอนะครับเอาไปฝึกทำกันดู